สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ทำไมพระอินทร์จึงมีสีเขียว พระอินทร์เป็นเทพที่รู้จักกันดีในบ้านเรา เพราะทรงโปรดที่จะมาช่วยเหลือและเกี่ยวข้องกับมนุษย์โลกอยู่เนืองๆ เป็นที่ทราบกันว่าทรงประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นที่สองของชกามาพจน สวรรค์ชั้นที่6 ชื่อดาวดึงส์หรือไตรตึง แปลว่า 33 หมายถึงหมู่เทพที่ชาติก่อนเป็นเพื่อนร่วมทำบุญด้วยกันมา 33 องค์ประทับนั่งอยู่บนเศียรช้างเอราวัณ 33 เศียร มีพระอินทร์เป็นประธาน เรารู้จักพระอินทร์ในหลายชื่อเช่น สักกะเทวราช โกสี พระมันสังวาน เป็นต้น และบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้จะมีสิ่งมหัศจรรย์มากมาย เช่น แท่นปัทุกรรม ผล ซึ่งปกติจะอ่อนนุ่ม แต่หากมีคนดีเดือดร้อนก็จะแข็งดั่งศิลา ทำให้พระอินทร์ต้องลงมาช่วย หรือต้นปริชาติที่ใครได้กินก็จะระลึกชาติได้เป็นต้น สาเหตุที่เขียนเรื่องทำไมพระอินทร์มีร่างกายผิวพรรณเป็นสีเขียวนั้น สาเหตุที่นำเรื่องทำไมพระอินทร์มีร่างกายผิวพรรณเป็นสีเขียวนั้น เนื่องจากมีผู้อยากรู้ถามกันเข้ามามาก และยังไม่ได้ลองตั้งใจตอบจริงๆจังๆสักที อาจเป็นเพราะว่าตัวเองก็ยังงงๆอยู่ว่าเวลานึกถึงเทพองค์อื่นก็จะไม่มีสีสันวรรณะพิเศษอย่างพระอินทร์ เกริ่นกันเรื่องพระอินทร์ก่อน ก่อนที่จะเกิดเป็นพระอินทร์ได้นั้นต้องกระทำกุศลที่เรียกว่าวัตบท7ประการ อันได้แก่ 1 เลี้ยงมารดาตลอดชีวิต 2. ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต 3. มีวาจานุ่มนวลสุภาพตลอดชีวิต 4. มีวาจาไม่ส่อเสียดตลอดชีวิต 5. มีใจปราศจากความตระหนี่ ยินดีในการแจกทาน ครองเรือนตลอดชีวิต 6. มีวาจาสัตย์จริงตลอดชีวิต 7. ไม่โกรธแม้ว่าถ้าโกรธก็จะระงับได้ทันตลอดชีวิต ในยุคแรกๆก็ไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าพระอินทร์จะมีสีอะไร เข้าใจว่าคงเริ่มกำหนดเมื่อมีการวาดภาพจิตรกรฝาผนัง โดยเฉพาะจิตรกรรมประเภทแบบแผนประเพณี ซึ่งจะกำหนดสีสันวรรณะต่างๆของพระพุทธเจ้า เทวดา กษัตริย์ อสูร ให้ชัดเจน และอิทธิพลดังกล่าวก็เผยแพร่เข้ามาในการทำหัวโขน ซึ่งหุ่นกระบอกที่ให้สีสันด้วย ความเป็นจริงแล้ว พระอินทร์เป็นเทพชั้นสูงมากมาตั้งแต่ก่อนยุคพระเวทในอินเดีย หรืออาจกล่าวได้ว่าช่วงอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุของชาวดราวิเดียน หรือพวกมิลักขะที่พ่ายแพ้ให้กับอารยัน ก็มีการนับถือพระอินทร์กันมาแล้ว ยิ่งยุคพระเวทต้นๆ พวกพราหมณ์นับถือว่าพระองค์เป็นเทพสูงสุด ก่อนจะหันมานับถือเทพตรีมูรติ ได้แก่พระพรหม พระวิษณุ และพระอิศวรเสียอีก อันหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าท่านเป็นเทพเจ้าประจำธรรมชาติ บรรดาผู้คนสมัยโบราณเขาจะเริ่มต้นนับถืออำนาจของธรรมชาติ หรืออำนาจที่เกี่ยวข้องธรรมชาติก่อนอย่างอื่น เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าอะไรทำนองนั้น ดังนั้นเทพในระยะแรกๆก็จะ ผูกพันอยู่กับธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น นับถือพระวรุณ หรือพระพิรุณ ได้แก่เทพแห่งสายฝน นับถือพระอัสนี ได้แก่เพลิงหรือไฟ นับถือพระพาย หรือวายุเทพ ซึ่งคือลม นับถือสุริยเทพ หรือพระอาทิตย์ เป็นต้น ส่วนพระอินทร์นั้นได้รับการยกย่องเป็นเทพอันดับหนึ่ง เนื่องจากพระองค์มีอาวุธเป็นวชิระแผงเป็นเพชร ในตำนานพระรัตโบราณ กล่าวว่าเป็นแก้ววิเชียรมีน้ำใสงดงามทอประกายสะท้อนแสง เราเลยเรียกวัตถุที่สะท้อนแสงงดงามว่าเพชรด้วย ซึ่งวชิราวุธขององค์อินทร์นั้นมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาก ขว้างไปเมื่อใดก็ก่อให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่า ขยับในหัตถ์ก็เกิดฟ้าแลบ และจะทำให้ฝนฟ้าตก เมื่อฝนตกพืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุบัติเจริญงอกงาม มีสีเขียวชอุ่มปกคลุมพื้นโลกไปทั่ว บางคนอาจสงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ให้พระพิรุณ ซึ่งเป็นฝนโดยตรงมีสีเขียว อันนี้ก็เพราะว่าพระอินทร์ท่านเป็นเทพสูงสุด จึงนำท่านมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงามของต้นไม้ใบหญ้า และท่านก็มักมาปรากฏตัวช่วยคนนั้นคนนี้บ่อยๆ เลยใส่สีเขียวให้เป็นจุดสังเกตแห่งความเป็นเทพประจำธรรมชาติ แล้วก็วาดเป็นสีเขียวสืบต่อกันมาโดยออกจะเลือนๆ ที่มาที่ไปกัน เพราะความจริงสีเขียวของวรกายท่านนั้นไม่ใช่สีเขียวสดใส แต่เป็นสีเขียวที่เราเรียกว่าอินทนิล คือบวกดำเข้าไปจนออกจากเขียวอือ เหตุก็เพราะท่านไม่ใช่เทพของพราหมณ์เท่านั้น แต่พวกดาวิเดียนที่มีร่างสีดำนับถือมาก่อน ต่อมาภายหลังพระอินทร์จึงลดบทบาทลงมา แต่ก็นับได้ว่าท่านเป็นเทพประจำพุทธศาสนา ซึ่งมักจะมาปรากฏภายในพุทธประวัติอยู่เสมอ นอกจากนั้นในงานวรรณคดีรวมทั้งตำนานบ้านเราก็นิยมให้ท่านมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือคนดี และสร้างบ้านแบกเมืองอยู่เสมอ และท่านก็จะพัวพันกับสีเขียวมาเรื่อยๆ อย่างเช่น เป็นผู้ให้ท้าววิษณุกำสร้างพระแก้วมรกตจนเรียกกันว่ารัตนโกสินทร์ ซึ่งรัตแปลว่าแก้ว โกสินทร์คือโกสี หมายถึงพระอินทร์ครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ